เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ อ่าจะมา ต้มไข่ ต้มไข่เป็ดเพื่อที่จะ เอาไปทำยำยำไข่นะครับยำไข่ยางมะตูม ตอนนี้ครับผมใส่ไข่เป็ดไปแล้วนะฮะสี่ฟองนะครับ น้ำแค่พอพอท่วมไข่นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็จะติดไฟ บางคนจะใส่เกลือก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ผมว่า แต่ทีนี้ครับผมจะจับเวลาในในเวลาแปดนาทีครึ่งนะครับ ตั้งแต่ แค่น้ำพอร้อนๆพอ นะครับ เอาละทีนี้ครับ พอน้ำร้อนแล้วผมจะ เริ่มจับเวลาเลย โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละครับ พอใกล้เวลาแล้วครับ ใกล้จะครบประมาณแปดนาทีแล้ว นะครับผม เหลือเก้า เจ็ด หก ห้า โอเค พอปิดไฟ แล้วทีนี้ก็ ลงในน้ำเย็นเลยนะครับ เพื่อหยุดความสุกนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวมาปอกคัน เอ่อ ปอกไข่ดูกันครับผม นี่แหละครับ ไข่ที่ได้นะครับ หลังจากที่เอาน็อกในน้ำเย็นแล้วนะครับผม ไข่เป็ดที่ได้ สวยงามจริงๆ น่าไปทำข้าวขาหมู <laughs> อ๋อฮะ อันนี้ไม่อยู่ตรงกลางเลย นี่ครับ แปดนาทีนะฮะ เวลาที่ใช้นะครับ ตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดนะครับ โอเค อื้อหือ เพลงดนตรี เสียงขลุ่ยนี่ สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะครับ พอเราแกะไข่เสร็จแล้วเนี่ยครับ นี่นะฮะ ไข่เป็ดแปดนาทีของผม แต่ที่ก็ถึงขั้นตอนของการผ่าดูแล้วนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยางมะตูมแบบไหน ใช้ได้ ใช้เอ็นในการผ่านะครับ อื้อหือ ดูสิฮะ ว้าว ตายแล้ว โอ้ย เยิ้มโดนใจอ่ะ โอ้ ตาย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  ตาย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  อื้อหือ หืม สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมว สิ่งนี้แหละที่รอคอย โอ้โห <laughs> ปกติก็ทำในรูปแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาสีไอเอาความสุกที่มากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาไปนะครับ เป็นเก้านาทีนะ นี่นะครับ จับเวลาตั้งแต่น้ำเริ่มอุ่นๆนะครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ นี่แหละครับ <coughs> ไข่ต้มไข่เป็ด แปดนาทีของผมนะครับ ถ้าหากใครชอบแบบนี้นะฮะ ก็ ตั้งเวลาไว้นะครับ ตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดนะ แปดนาที แต่ว่าขนาดนี้ถ้าเกิดคนชอบมากกว่านี้ก็เป็นเก้านาทีก็ได้ครับ แต่ปริมาณน้ำก็ไม่ใส่จนเยอะเกินนะครับ ใส่แค่พอท่วมไข่เป็ดนะครับ กลิ่น น้ำยำของผม เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ยำไข่ยางมะตูม <laughs> แป๊บนึงนะครับ <laughs> เอาละช่ำๆเลยฮะ ทีนี้ครับก็ได้เวลาการนะต้องเทสสินค้าละ ทีละครึ่งลูกไปเลย <laughs> อืม อืม รับน้ำยำดีจังเลย น้ำยำมีความเปรี้ยว อืม ฉ่ำ โดนใจ อืม เอาละครับงั้นวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะหยุดไม่ได้อีกแล้ว แล้ววันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนูของยำไข่ยางมะตูมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบที่สุกๆกว่านี้หน่อยก็ปรับเวลาเพิ่มได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ยอยากให้เริ่มต้นที่ แปดนาทีหรือแปดนาทีครึ่งก่อนครับ ตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดแต่น้ำแค่พอท่วมไข่พอนะครับผม เอาละฮะวันนี้ถ้าหากคลิปนายแทนเนี่ยครับพอจะมีประโยชน์ นะครับผมก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดแชร์กด subscribe ได้เลยฮะยินดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีอะไรเรามาแชร์กันต่อนะครับ ในวันนี้นายแทนขอตัวนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ